สวัสดีครับ ชื่อ นายปฏิภาณ หมั้นจิตร์นะครับ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปดหก นะครับ ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก็วันนี้จะมา แสดง งานบทที่ หก นะครับ การใช้ Analog Input แล้วก็ Analog Output นะครับ โจทย์ข้อที่ หนึ่ง นะครับ บอกว่าจากบอร์ด Arduino Easy Module Shield นะครับ ให้เขียนโปรแกรมแสดงการติดดับของหลอด แอล อี ดี หมายเลขหนึ่ง และ แอล อี ดี หมายเลขสอง นะครับ ตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ แอล อี ดี Light เนี่ย เอ วัน ก็คือ เมื่อเซ็นเซอร์แสงรับแสง เอ วัน นะครับ ตรวจพบว่าแสงมีค่าน้อยกว่าค่าที่กำหนด หลอด แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งก็จะติด แล้วก็เมื่อเซ็นเซอร์รับแสงเนี่ย ตรวจพบว่าแสงมีค่ามากกว่าค่าที่กำหนด แอล อี ดี หมายเลขสองก็จะติดนะครับ โดยค่าความสว่างเนี่ยกำหนดได้โดยจากผู้ใช้งานผ่านการสื่อสารแบบอนุกรม ก็ แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหลอดสีน้ำเงินบนบอร์ดนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี หมายเลขสองก็คือหลอดสีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโปรแกรมกันนะครับ นี้จะเป็นตัวโปรแกรมที่เขียนขึ้นจากโจทย์เมื่อกี้นี้ครับ ก็ ผมได้ทำการ define นะครับ ให้ แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งคือ ตัว ดิจิตอลช่องดิจิตอลหมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นหลอดของไฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ define ให้ แอล อี ดี หมายเลขสองเนี่ยเชื่อมต่อกับช่องดิจิตอลหมายเลข สิบสอง ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี สีแดงนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรอีก สอง ตัวนะครับ เป็นตัวแปร x กับตัวแปร y เพื่อนำมาใช้ใน loop ของเรา เริ่มนะครับ void setup ของเราก็จะตั้งค่า pin mode นะครับ ให้ pin mode แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งเป็น output แล้วก็ pin mode แอล อี ดี หมายเลขสองเป็น output นะครับ แล้วก็ต้องมี pin mode ที่ ช่อง analog เอ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นช่องที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ให้เป็น input แล้วก็ตั้งค่า serial begin ที่จะแสดงในมอนิเตอร์ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เป็น baud เก้าพันหกร้อย ก็มาเริ่มที่ void loop นะครับ void loop เริ่มแรกผมก็จะให้ ตัว ใช้ฟังก์ชัน analog read นะครับ เพื่ออ่านค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ไปเก็บไว้ในตัวแปร y นะครับ ที่ผมตั้งค่าไว้ ที่ผมได้ประกาศไว้ตอนต้น แล้วก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมาครับ เงื่อนไขแรกเงื่อนไข if ก็ ใช้ฟังก์ชัน serial available นะครับ serial available จะทำการ ตรวจสอบนะครับว่ามีค่าถูกป้อนเข้ามาหรือไม่ แล้วค่านั้นมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตั้งค่าให้ serial variable นะครับมากกว่า ศูนย์ เมื่อมีการป้อนค่าเข้ามาในจอมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ทันทีนะครับ ก็ serial variable มากกว่า ศูนย์ จะทำการให้ตัวแปร x นะครับ เท่ากับ serial parse int นะครับ serial parse int เนี่ยก็จะทำการเก็บค่านะครับที่ถูกป้อนเข้ามาในตัวมอนิเตอร์นะครับ ให้เป็นค่า int เก็บไว้ในตัวแปร x นะครับ แล้วก็บรรทัดถัดมาก็จะสั่งให้มันปริ้นค่าที่เราทำการป้อนเข้าไปให้มันนะครับ ผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ของเรา แล้วก็บรรทัดถัดมานะครับ ลงมาที่บรรทัด if ถัดมาก็จะให้คำสั่งนี้ตรวจสอบว่าค่า y เนี่ยมีค่ามากกว่า x หรือไม่ ค่า y ก็คืออค่าที่เราเก็บมาจากตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ผ่านบรรทัดที่ สิบสอง นะครับ ผ่านโค้ดบรรทัดที่ สิบสอง แล้วก็เปรียบเทียบกับค่า x ว่ามีค่ามากกว่าหรือไม่ ค่า x ก็คือค่าที่เราป้อนเข้าไปในจอมอนิเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าค่าจากเซ็นเซอร์รับแสงมีค่ามากกว่าค่าที่เรากำหนดให้ป้อนเข้าไป ตัวหลอด แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งก็จะติดนะครับ ก็คือหลอดไฟสีน้ำเงิน แล้วก็หลอดไฟสีแดงก็คือ แอล อี ดี หมายเลขสองก็จะดับนะครับ แล้วก็สร้างอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขที่บอกว่าถ้า y น้อยกว่า x ก็คือค่าเซนค่าที่ได้รับจากเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ มีค่าน้อยกว่าค่าแสงที่เรากำหนดไว้ ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี หมายเลขสองนะครับ ก็จะติด แล้วก็หลอด แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งก็จะดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอสาธิตโปรแกรมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอการสาธิตโปรแกรมนะครับ จากการลอง test ดูนะครับ ช่วงค่าแสงณเวลาที่ถ่ายทำวิดีโอจะอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆนะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย เมื่อกี้ก็ได้ปรับเป็น ห้าร้อย นะครับ ทำให้ค่าไฟเนี่ยไม่ถึง ทำให้หลอด แอล อี ดี สีแดงติดแทน ตอนนี้ปรับลงมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ค่าไฟถึงก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ปรับลงมาเป็นน่าจะ ห้าร้อย เหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นไป เจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นไปเป็น เก้าร้อย ก็ยังไม่ติด อ่า เมื่อกี้ก็มีการใช้แฟลชช่วยนะครับ เพื่อเพิ่มค่าแสง ตอนนี้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน พอใช้แฟลชช่วยก็ยังคงไม่ติดอยู่ดีนะครับ แล้วก็ปรับลงมาใช้แฟลชช่วยก็จะติด เพื่อให้ค่าแสงที่ตัวเซ็นเซอร์รับค่าแสงมากขึ้นนะครับ ลองปรับค่าน้อยๆดูไฟสีน้ำเงินนะครับหลอด แอล อี ดี หมายเลขหนึ่งก็จะติดอยู่ตลอด เพราะว่าแสงที่ได้รับเข้ามาเนี่ยมันมากกว่าที่อันนี้อยู่แล้ว มากกว่าที่เซนเซอร์มันเซนเอ่อเซนเซอร์ที่รับเข้ามานะครับ มันจะรับค่าได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆถ้าเราไม่ได้ใส่แฟลชไม่ได้ใส่อะไรเลยนะช่วงที่ถ่ายทำนะครับ ก็ถ้าปรับมันน้อยๆ ตัวไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินก็จะติดอยู่ตลอดครับ <coughs> แล้วก็มีช่วงช่วงนี้ที่ใช้แฟลชช่วยนะครับ เพื่อทำให้ค่าแสงเนี่ยมากกว่าค่าที่เรากำหนดก็คือเรากำหนดไว้ เก้าร้อย แต่ว่าแสงจริงๆมัน สี่ร้อย กว่าๆก็เลยใช้แฟลชช่วยทำให้ไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมา <coughs> อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อที่สองต่อนะครับ โจทย์ข้อที่สองเนี่ยบอกว่า จากบอร์ด Arduino Easy Module Shield นะครับเอาให้เขียนโปรแกรมรับค่าสัญญาณอนาล็อกนะครับจาก potentiometer แล้วก็แสดงผลใน อาร์ จี บี แอล อี ดี นะครับ โดยมีเงื่อนไขในการทำงานต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้ อาร์ จี บี ดับทุกดวงนะครับ แล้วก็แบ่งสัญญาณออกเป็น สาม ช่วงเท่าๆกันนะครับ ช่วงที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงที่ศูนย์เนี่ยหลอดสีแดงจะติดนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงที่หนึ่งหลอดสีเขียวจะติด ถ้าอยู่ในช่วงที่สองเนี่ยหลอดสีน้ำเงินก็จะติดนะครับ โดยในโปรแกรมจะต้องมีการใช้งานฟังก์ชัน map นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดของตัวโปรแกรมนะครับ โค้ดตัวโปรแกรมนี้ผม define เป็นตัวแปรไว้สามตัวนะครับ ก็เป็น red blue green นะครับ ที่เชื่อมต่อกับพอร์ตดิจิตอลหมายเลขเก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร float นะครับ อีก สอง ตัวก็เป็น x กับ y เหมือนเดิม แล้วก็ให้ void setup นะครับ ก็ setup pin mode red blue green นะครับ ให้เป็น output แล้วก็ pin mode เอ ศูนย์ ก็คือ potentiometer ของเราให้เป็น input นะครับ แล้วก็ตั้งค่า serial begin เพราะผมเอาไว้ตรวจสอบค่าที่มันรันออกมานะครับ serial begin ก็เป็นที่ เก้าพันหกร้อย แล้วก็มาเข้าตรง void loop นะครับ void loop บรรทัดแรกนะครับ สั่งให้ analog read เนี่ยอ่านค่าจาก potentiometer อยู่ตลอดนะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร x ที่เราประกาศไว้ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็จะสั่งให้ฟังก์ชัน map นะครับทำการ interpolate นะครับ โดยแปลงค่า x ที่อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย ให้เป็นค่าบางอย่างนะครับ ให้เป็นค่าใดค่าหนึ่ง ให้เป็นค่าหนึ่งที่อยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง สามร้อย นะครับ เพราะผมจะแบ่งช่วงเป็นช่วงละ หนึ่งร้อย สาม ช่วง ก็เราก็จะได้ค่า y ที่ได้จากการ interpolate ค่า x ที่อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม กลายเป็นช่วงที่ ศูนย์ ถึง สามร้อย นะครับ แล้วผมก็จะสั่งให้มัน print นะครับ ใช้ฟังก์ชัน serial print นะครับ เพื่อ print ค่า y ที่มันแปลงให้เราแล้วออกมา แล้วก็ใส่เงื่อนไขแรกครับ เงื่อนไขแรกก็คือ if เท่ากับเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ potentiometer เนี่ยจะเริ่มเริ่มต้นที่การหมุนจากฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึงมุมด้านขวามือสุดนะครับ ก็จะเริ่มจะเริ่มที่ศูนย์นะครับ เพื่อให้หลอดทุกดวงดับนะครับ เหมือนกับตัวลำโพงที่เราปรับหรี่หรี่มาด้านซ้ายสุดนะครับ ตัวเสียงก็จะไม่ออก แล้วก็เป็น else นะครับ else ก็จะให้ตรวจสอบเงื่อนไขต่อไปนะครับว่าตัว y เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากับเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะไปอยู่ในช่วงที่ศูนย์นะครับ ช่วงที่ศูนย์ก็จะสั่งให้หลอดไฟสีแดงติดนะครับ แล้วหลอดสีอื่นก็จะดับ แล้วถ้าเกิดว่าค่า y เนี่ยดันมีค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็จะลงมาที่ else ถัดไปเพื่อให้ตรวจสอบว่าตัว y เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สองร้อย หรือไม่ เพราะว่าในบรรทัดแรกเนี่ยมันมีค่ามากกว่า หนึ่งร้อย แล้ว คราวนี้ก็ให้ตรวจสอบว่ามีค่าน้อยกว่า สองร้อย หรือไม่ ถ้าเกิดว่ามีค่าน้อยกว่าเท่ากับ สองร้อย จริง เจ้ามันก็จะกลายไปอยู่ในช่วงที่หนึ่งนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟสีเขียวของเราเนี่ยติด แล้วก็หลอดไฟสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยดับนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวค่าที่ได้รับจาก potentiometer เนี่ย เมื่อหลังจากถูกแปลงมาเนี่ยยังมีค่ามากกว่า สองร้อย อยู่อีก ก็ให้มาตรวจสอบที่ช่องที่สามนะครับ ว่ามีค่าน้อยกว่าเท่ากับ สามร้อย จริงหรือไม่ แล้วก็ให้โชว์เป็นหลอดไฟสีน้ำเงินติดนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขตรงนี้ แล้วหลอดสีอื่นก็จะดับลงครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอสาธิตการทำงานของโปรแกรมนะครับตอนนี้นะครับเริ่มต้นที่ศูนย์หลอดไฟก็จะดับในตอนแรกนะครับ แล้วเมื่อเราเริ่มบิดเนี่ยค่าก็จะมากกว่าศูนย์ทันที แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่หนึ่งนะครับทำให้หลอดไฟสีแดงติด ตอนนี้ค่าเกินที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หลอดไฟสีแดงก็จะติดอยู่ จะเห็นว่าเข็มจะอยู่ที่มุมด้านบนนะครับ มุมด้านทางซ้ายบน และตอนนี้ก็ทำการหมุนนะครับ เพื่อให้ไปถึงขีดที่ช่วงที่ประมาณใกล้ๆสองร้อย อันนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ เป็น ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อย โดยประมาณ หลอดไฟช่วงที่สองนะ ช่วงที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่หนึ่ง หลอด อาร์ จี บี สีเขียวจะติด เข็ม poten ก็จะอยู่ที่หัวมุมด้านขวามือนะครับ แล้วก็หมุนถัดไปจนจนสุดได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงที่ช่วงที่สองนะครับ จะเป็นช่วงที่มากกว่า สองร้อย ถึง สามร้อย นะครับ ก็จะหมุนได้จนสุดเลย ก็คือมุมด้านขวาล่างเลยนะครับ แล้วเราก็ลองเลื่อนกลับไปเพื่อให้ค่าที่รับมาเป็นศูนย์นะครับ หลอดไฟก็จะดับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโค้ดโปรแกรมที่ทำงานร่วมกับบอร์ด Arduino Easy Module Shield นะครับ ในใบงานที่ หก